สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะทำ random ในหัวข้อ คุณยังต้องการเขาอยู่ไหม เราดูแต่ความคิดความรู้สึกของเขามาโดยตลอดนะคะ ตอนนี้เราลองเปลี่ยนมาดูความคิดความรู้สึกของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้าง ว่าใจจริงๆของคุณลึกๆของคุณแล้ว คุณยังต้องการเขาอยู่จริงๆไหม แล้วถ้าหากคุณยังต้องการอยู่ คุณต้องการเขาเพราะอะไร เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จ๋าทิ้งเอาไว้ให้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหม ราชาถือเหรียญ คนคนนี้คนที่คุณคิดถึง เขาเป็นคนที่มีความพร้อมหลายๆด้านในชีวิต เขาสามารถช่วยดูแล support คุณได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน การใช้ชีวิต รวมถึงความ ความเติมเต็มทางความรู้สึกทางใจ เขาสามารถให้คุณได้ เขาสามารถเติมเต็มให้กับคุณได้ บางคนเขาอาจจะไม่ได้ support เรื่องเงินหรือเรื่องโอกาสทางการงานให้กับคุณ แต่เขาเป็นคนที่เติมเต็มความรู้สึกในใจให้กับคุณ มันเลยทำให้คุณผูกพันกับเขา มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังต้องการสิ่งที่เขาเคยมอบให้กับคุณ แต่ในตอนนี้คุณเริ่มรู้ตัวแล้วนะคะว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนสวยคนหล่อ คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเขา หรือไม่จำเป็นต้องมีเขาเลยก็ได้ คุณเป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองได้ดี สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเขาหรือไม่จำเป็นต้องมีใครเลยก็ได้ ซึ่งในตอนนี้คุณก็เริ่ม เริ่มพยายามที่จะกลับมาอยู่กับตัวเอง เริ่มพยายามที่จะกลับมาดูแลตัวเอง และช่วงนี้บอกได้เลยนะคะว่า ถ้าหากคุณอยู่ในจุดที่ถอยออกมาแล้วดูแลตัวเองอยู่ ออร่าของคุณกำลังเปล่งประกาย ออร่าของคุณ ความสวยความหล่อรวมถึงความเก่งความสามารถที่คุณมี มันกำลังเข้าไปเปล่งประกายในสายตาของคนอื่น และทำให้ตัวของคุณเองกำลังถูกจับจ้องโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ Temperance จะรู้สึกว่าหลายๆคนในตอนนี้คุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเรียกร้องความสนใจจากเขานะคะ แต่คุณแค่ดึงพลังงานที่เคยโฟกัสที่เขากลับมาไว้ที่ตัวเอง ในอดีตคุณอาจจะดูแลเขามากจนไม่มีเวลาดูแลตัวเอง คุณอาจจะให้ความรักเขามากจนลืมรักตัวเอง ทำทุกอย่างให้กับเขาจนลืมคิดว่าตัวคุณเองก็ต้องการสิ่งเหล่านั้นเช่นกัน แต่พอในตอนนี้พอคุณกลับมารักตัวเองกลับมาเห็นคุณค่าตัวเอง แล้วคุณดึงพลังงานทั้งหมดที่คุณเคยให้กับเขากลับมาไว้ที่ตัวคุณ และคุณเอาพลังงานเหล่านั้นมาพัฒนามาปรับปรุงตัวเอง เพื่อทำให้ตัวของคุณมีความสุข ในตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกมีความสุขกับตัวเองแล้วรู้สึกภูมิใจที่คุณสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขา คนที่คุณคิดมาตลอดว่าเขายังเติมเต็มให้คุณได้ คนที่คุณคิดว่าคุณจะขาดเขาไม่ได้ แต่พอคุณออกมาจริงๆ พอคุณตั้งหลักกับตัวเองได้ คุณกลับมีความสุขมากกว่าตอนที่มีเขาอยู่ในชีวิตด้วยซ้ำไป ซึ่งในตอนนี้พลังงานของคุณค่อนข้างเป็นพลังงานที่มีความสุข และเปลี่ยนแปลงไปมากกว่าตอนที่อยู่กับเขานะคะ สิบถ้วย แต่ถามว่าคุณยังรักเขาไหม จ๋าก็ยังบอกได้เลยว่าคุณยังรักเขาอยู่ คุณรักเขาเหมือนเดิม คุณยังมองเขาเป็นคนในครอบครัว คุณยังมีความรัก ยังมีความเป็นห่วง และยังอยากให้เขากลับมาเป็นคนรักที่ดีของคุณอยู่ แต่ว่าถ้าหากเขาจะกลับมาแล้วยังเป็นคนเดิม กลับมาแล้วยังเป็นคนที่ไม่เคยคิดถึงใจคุณ คุณก็พร้อมที่จะปล่อยนะคะ ในวันนี้เพราะคุณสามารถอยู่ได้ดีแล้ว และพลังงานของตัวคุณมันเป็นพลังงานที่ดีขึ้นมากๆ ความรักที่มีให้เขามันยังอยู่ ความผูกพัน ความห่วงใยยังเหมือนเดิม แต่ไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ได้ ถ้าหากมีแล้วมันจะทุกข์ The Hangman แต่คุณรู้ไหมคะว่าการที่คุณเปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้ การที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ดี การที่คุณสามารถกลับมาดึงพลังงานตัวเองให้โดดเด่นขึ้น มันส่งผลยังไงกับคนคนนั้น มันทำให้คนคนนั้นรู้สึกอึดอัด รู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ความมั่นใจถดถอย ความมั่นใจในตัวเองที่คิดว่าคุณจะไม่ไปไหน ความคิดที่คิดว่าคุณรักเขาและคุณไม่สามารถขาดเขาได้ มันเริ่มพังทลาย และในตอนนี้กลายเป็นตัวเขาเองที่ไม่ใช้คำว่าทำอะไรไม่ถูกจับต้นชนปลายไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง เพราะอยู่กับความมั่นหน้ามั่นใจมานาน ตอนนี้เริ่มสับสน ตอนนี้เริ่มสตาร์ฟตัวเอง ตอนนี้เริ่มเก็บตัวคิดทบทวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือคุณไปเจออะไรมาทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ The Emperor เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองจริงๆนะคะ มั่นใจในตัวเองและมั่นใจว่าคุณรักเขามาก ดังนั้นในตอนนี้ The Emperor คนนี้กำลังเริ่มสั่นคลอน ความมั่นใจความเชื่อมั่นที่เขาเคยคิดมาตลอดว่าคุณจะอยู่ตรงนี้ไม่ว่าเขาจะทำยังไงกับคุณก็ตาม คุณจะอยู่ตรงนี้เพราะคุณรักเขา มันเริ่มหวั่นไหว เขาเริ่มรู้สึกไม่เหมือนเดิม ถึงแม้ว่าจะพยายามทำนิ่งมากมายแค่ไหนก็ตาม เหมือนถึงแม้ว่าจะทำเหมือนไม่ได้สนใจกับการเปลี่ยนแปลงไปของคุณก็ตาม แต่จริงๆแล้วในใจลึกๆแอบสั่นไหว ซึ่งจริงๆคุณก็ไม่ได้สนใจแล้วนะคะว่าเขาจะรู้สึกหรือไม่รู้สึกอะไรกับคุณ เพราะเหมือนที่บอกตั้งแต่ใบที่สี่ คุณรัก คุณยังผูกพัน คุณยังเป็นห่วง คุณยังคิดถึง แต่ถ้ากลับมาแล้วเหมือนเดิม กลับมาแล้ว toxic กลับมาแล้วไม่เป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุข คุณก็ไม่จำเป็นต้องมีเขา แล้วคุณก็ไม่สนใจแล้วด้วยว่าตอนนี้เขาจะทุกข์ใจหรือมีความสุขมากแค่ไหน เด็กถือไม้เท้า และพลังงานที่คุณเปลี่ยนแปลงไปนี้เอง เขาก็สัมผัสได้ เขารับรู้ได้ เขามองเห็นทุกอย่างว่าคุณไม่ได้ต้องการเขาแล้ว ท่าทีที่คุณแสดงออกมันชัดเจนมาก ถึงแม้ว่าเขาจะยังสัมผัสได้ว่าคุณรักเขา แต่คุณไม่ได้รักเขาเหมือนในอดีต ไม่ได้รักเขาในแบบที่ยึดติดผูกติดเหมือนที่เขาคิดไว้เสมอมา คุณรักเขาแต่คุณก็รักตัวเอง และในตอนนี้พลังงานของคุณเปลี่ยนมาดูแลตัวเองได้ดี มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าอยากกลับมาค้นหาคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ ใช่ค่ะ บางคนยังไม่รู้ตัวเลยว่าการที่คุณเปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้ การที่คุณถอดใจจากเขาได้แบบนี้ มันเป็นเพราะพฤติกรรมและนิสัยของเขาที่บีบบังคับให้คุณต้องเป็นแบบนี้ หรือบีบบังคับให้คุณต้องเดินถอยออกมา ดังนั้นมันเลยมีพลังงานของคนที่ยังมีคำถามค้างคาใจ อยากกลับเข้ามาถามคุณ อยากกลับเข้ามาคุยกับคุณ เพื่ออยากรู้ว่าเหตุผลจริงๆที่คุณเปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้มันเกิดจากอะไร เขายังมองไม่เห็นความผิดที่เกิดจากตัวเองนะคะ สิบไม้เท้า เขาไม่เคยรู้เลยว่าที่ผ่านมาคุณเหนื่อยมากแค่ไหนกับความรักความสัมพันธ์นี้ เขาไม่เคยรู้เลยว่าคุณต้องแบกความสัมพันธ์นี้ยังไง เพื่อให้มันยังสามารถเป็น เป็นเราหรือใช้คำว่าเราได้ แต่ในตอนนี้คุณปล่อยวางแล้ว เพราะฉะนั้นทุกภาระทุกความหนักอึ้งที่คุณเคยได้รับมันเลยถูกโยนไปที่เขา ซึ่งเขาก็สัมผัสได้นะคะว่ามันหนักมากจริงๆกับการที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ เพราะคนแบบเขาที่ผ่านมาไม่เคยมีใครทนเขาได้เท่ากับคุณ ซึ่งข้อนี้เขาเริ่มตระหนักรู้แล้วนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ทนมากที่สุดแล้วก็ได้ในชีวิตของเขาตั้งแต่เขาเคยมีความรักความสัมพันธ์มา ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครอยู่ได้ทนเท่ากับคุณ ซึ่งในตอนนี้เขาเริ่มเห็นใจแล้วนะคะ เริ่มรู้แล้วว่าคุณเหนื่อยมากจริงๆ เพราะเขาเหนื่อยมากจริงๆ เพราะความเป็นเขา สามดาบ แต่เขาคิดนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างไม่ยอมรับความจริง เหมือนที่จ๋าบอกว่า เขายังไม่รู้ตัวเลยว่าปัญหามันเกิดจากคุณ จากตัวเขาเองที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงไป ถึงเขาจะรู้ว่าคุณเหนื่อยเพราะการแบกความสัมพันธ์ แต่เขาก็ไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นต้นเหตุหลัก ในตอนนี้เขาคิดว่าที่คุณเปลี่ยนแปลงไป ที่คุณอยู่ได้ดี ที่คุณดูสวยดูหล่อขึ้น เป็นเพราะคุณมีคนอื่น เป็นเพราะคุณเปิดใจให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตของคุณ เขามองว่าคุณกำลังมีคนอื่น และเขากำลังมีคู่แข่ง คนคนนี้กำลังโยนความผิดไปให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ใช่ตัวเอง โยนความผิดให้กับคุณ โยนความผิดให้กับใครก็ไม่รู้ที่ไม่เคยมีอยู่จริง คนคนนี้ยังไม่รู้จักว่าตัวเองผิดมากมายแค่ไหนนะคะ สองถ้วย แต่ที่เขาเป็นแบบนี้เพราะว่าเขารักคุณ เขารักคุณมาก เขาถึงมั่นใจว่าคุณจะไม่ไปไหน เขารักคุณมาก เขาถึงคิดว่าคุณจะไม่มีทางเปลี่ยน ถ้าหากคุณไม่มีใครเข้ามาในชีวิต ดังนั้นความรู้สึกหึงหวง ความรู้สึกว่ากำลังถูกแย่งคนรัก ความรู้สึกที่คุณเปลี่ยนแปลงไป มันเลยเป็นผลกระทบต่อใจเขาทุกสิ่งทุกอย่าง จนทำให้เขาฟุ้งซ่าน จนทำให้เขาคิดมากและคิดในสิ่งที่มันไม่มีทางเกิดขึ้นจริง ซึ่งตัวเขาเองก็รู้นะคะว่าคุณไม่ใช่เป็นคนที่เปิดใจให้ใครง่ายๆ คุณไม่ใช่เป็นคนที่จะทิ้งเขาเพราะมีคนอื่น เขารู้ดีอยู่แก่ใจ แต่เพราะความเปลี่ยนแปลงไปของคุณมันกระทบต่ออัตตาตัวตนของเขา กระทบอีโก้ของเขา กระทบความมั่นใจของเขา มันเลยทำให้เขาฟุ้งซ่านแล้วคิดทุกอย่างในสิ่งที่มันไม่เกิดขึ้นจริง นั่นเป็นเพราะเขารักคุณ รักคุณมากเกินไป แต่เขาเพิ่งรู้ใจตัวเองในวันนี้ ในวันที่คุณนิ่ง ในวันที่คุณไม่อยู่ตรงนี้แล้ว ในวันที่คุณถอยออกไปอยู่กับตัวเอง เขาถึงเพิ่งรู้ว่าเขารักคุณมากแค่ไหน สิบเหรียญ เขามองเห็นคุณเป็นคนในครอบครัวนะคะ คนคนนี้มองเห็นคุณเป็นคนในครอบครัว เขาถึงดื้อกับคุณเต็มที่ เขาถึงเกเรกับคุณเต็มที่ เพราะเขามองว่าคนในครอบครัวจะต้องยอมให้อภัยกันได้ คนในครอบครัวจะต้องเข้าใจกัน และเขาให้คุณเป็นฝ่ายเข้าใจเขามากที่สุดเพียงฝ่ายเดียว ซึ่งที่ผ่านมาคุณพยายามเข้าใจเขาจริงๆ แต่ความอดทนและความเข้าใจมันก็ไม่ได้สัมพันธ์กันไปเสียทีเดียว คุณเข้าใจเขาแต่คุณก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่ต้องมาอดทน ไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่ต้องมาแบกรับ ถึงแม้จะเข้าใจแต่คุณเลือกที่จะปล่อยวางแล้วออกมาอยู่กับตัวเอง ดังนั้นคนคนนี้จะไม่ยอมเสียคุณนะคะแต่อาจจะรู้ตัวช้า อาจจะรู้ตัวในวันที่สายเกินไป อาจจะรู้ตัวในวันที่คุณไม่อยู่ตรงนี้แล้ว เขาถึงจะพยายามกลับมาปรับปรุงตัว เขาถึงจะพยายาม ดึงรั้งให้คุณกลับมาเป็นครอบครัวกับเขาอีกครั้ง ราชินีถือเหรียญจ๋ามองว่าคุณอยู่ได้นะคะ ถามว่าจาก topic ของเราคุณยังต้องการเขาอยู่ไหม คุณต้องการนะคะ แต่ไม่ใช่เขาคนนี้ ไม่ใช่เขาเวอร์ชั่นเดิม ไม่ใช่เขาคนที่ดื้อดึง ไม่ใช่เขาคนที่มีอีโก้อัตตาตัวตน คุณต้องการเขาคนที่รักคุณแบบเสมอต้นเสมอปลาย คนที่ไม่ให้คุณแบกภาระความสัมพันธ์อยู่เพียงฝ่ายเดียว คนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองและเข้าใจคุณบ้าง ไม่ใช่ให้คุณเข้าใจเขาฝ่ายเดียว คุณต้องการเขาในแบบนั้น แต่ถ้าหากเขายังเป็นคนที่มองไม่เห็นความผิดของตัวเอง และยังเอาแต่ใจยังดื้อดึง ยังโยนความผิดทุกอย่างให้คุณหรือให้กับใครก็ไม่รู้ที่ไม่มีอยู่จริง คุณก็ไม่พร้อมที่จะกลับไป เพราะฉะนั้นคุณไม่อยากต้องการ คุณไม่อยากได้เขาในเวอร์ชั่นปัจจุบัน หรือเวอร์ชั่นที่ไม่น่ารักนี้ คุณจะอยากได้เขาในวันที่เขาเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้น นี่คือบทสรุปของ topic เราในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุลมราศีเมถุนตุลกุม ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ